สาธุ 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 ธุ สาธุ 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 ยะถาวลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจะมีสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสปีติโยวิวาชันตุสัพพโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง ให้รวยๆนะสมความปรารถนาทุกอย่างนะมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะสำหรับผู้ที่ทำบุญออนไลน์มาที่วัดท่าซุงนะโยมนะ